สายฉีดชำระ มีน้ำหยดลงตรงนี้ มีวิธีแก้ไขยังไง วันนี้เรามาชมกันครับ My Modify สวัสดีครับ ก็วันนี้พาทุกท่านมาเข้าห้องน้ำนะครับ <laughs> ก็ เป็นปัญหาที่ทุกบ้านน่าจะเจอนะ ผมว่านะ <laughs> นั่นก็คือ อันนี้เป็นสายฉีดชำระนะครับในห้องน้ำนะครับ ก็ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่วันนี้ สิ่งที่เราจะมาดูก็คือ มันจะมีหยดน้ำสังเกตไหมครับ ตรงนี้นะครับ จะมีหยดน้ำติ๋ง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 ลงมาเลย แล้วด้านนี้ก็มีน้ำฉีดออกไปด้านนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงนี้ แบบนี้เห็นชัดเจนขึ้น มันจะมีน้ำหยดลงมา อันนี้ก็ ทั้งคืนนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นมาหลายวันแล้วล่ะ แต่ผมไม่มีเวลาที่จะมาตรวจซ่อมเนาะนะครับ ส่วนด้านนี้มันก็ฉีดสังเกตไหมครับ นี่ น้ำฉีดนะครับ น้ำฉีด อันนี้เป็นฉีดเป็นเส้นออกมาด้านนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็ หยดลงมานะครับ ก็ ถ้าหากว่าเราไม่ซ่อมแซมก็จะทำให้เราสิ้นเปลืองไฟ นะครับ สิ้นเปลือง ค่าน้ำ ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็จะมาหาแนวทางแก้ไขกันนะครับ ดูซิว่าเราจะแก้ไขได้หรือไม่นะครับตอนนี้ ที่ผมพิจารณาดูนะครับ เบื้องต้นเนาะนะครับ เบื้องต้นก็คือ เดี๋ยวเราจะลองขันออกนะครับ ขันคือขันน็อตตัวนี้ออก เสร็จแล้วก็ พันเทปนะครับ พันเทปเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วก็ลองขันน็อตเข้าไปใหม่นะครับ ว่าจะแน่นได้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมต้องไปปิดน้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นน้ำก็จะพุ่งออกมานะครับ โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิดน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะใช้ครีมตัวเล็กนะครับ ลองขันดู เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะครับ ก็ลองขันดูออกก่อนนะครับ เราก็ขันแค่นิดเดียวมันก็เกลียวมันก็ออกได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้มือขันได้เลย เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ คือมันเหมือนกับมีอะไรไม่รู้ไปอุดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เทปนะครับมาคือมาพันตรงนี้เอาเทปแล้วก็เอาเทปเก่านี้ออกนะครับ เกลียวมันสั้นมากนะครับคือเกลียวของตัวเนี้ยนะครับที่มันติดมากับตรงเนี้ยสั้นมาก เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ใช้ แปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะครับเราขัด เผื่อมันมีอะไรมาอุดมา เพื่อเป็นช่องทาง เดินของน้ำน้ำก็เลยรั่ว อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นของเรานะครับ เพราะว่าบางที เราก็ยังสรุป อาการไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรแน่ แต่ถ้าเป็นเกลียวสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีคือเกลียวมันจะเยอะขึ้นยาวขึ้นนะครับแต่นี่เกลียวสั้นมาก ครึ่งนิ้วมั้งนะครับไอ้ประมาณครึ่งเซนนะครับครึ่งเซนก็แทบไม่ถึงมั้งนะครับ ก็เป็นก๊อกสมัยเก่า อันนี้ผมก็จะ ขัดนิดนึงนะครับ แปรงสีฟันเก่าๆบางทีเราใช้แล้วก็มีประโยชน์กับเราได้นะครับ ส่วนใหญ่ ถ้ามันแปรงสีฟันถ้าเก่าๆแล้วผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าผมได้ใช้บ่อยนะครับ ในการขัดอุปกรณ์ต่างๆ ทีนี้เราก็จะใช้ เทปนะครับ ผมก็จะมีเทป ใช้เทปพัน ก็ลองดูนะครับคือเราไม่แน่ใจว่า มัน เทปพันไปนานๆมันอาจจะเริ่มหลวมเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หรือว่าเกิดจากตัวนี้ก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้เป็น ตัวรองนะครับตัวรองกันน้ำซึมอีกทีหนึ่ง แล้วก็แกะออกมาขัดได้ โอเค ตอนนี้จะลองใช้เทปพันเกลียวตรงนี้นะครับ กล้องมันอาจจะไกลนิดนึงเนาะนะครับเดี๋ยวผมลอง ขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆประมาณนี้นะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับมันในห้องน้ำนะครับ ผมก็จะใช้เทปพัน มัน อาจจะพันยากนะครับ เพราะว่า ประการที่1ก็คือ พื้นที่คับแคบพันยาก ประการที่2ก็คือ ตัวเกลียวนะครับมันสั้นนะครับ ทำให้การจำนวนการพันรอบของเราก็จะน้อยลง จริงๆแล้ว ถ้าเป็นก๊อกสมัยใหม่เขาจะ ทำยาวกว่านี้นะครับ เราก็พันประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ หมุนตัวนี้อัดเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปตรงๆนะครับ เสร็จแล้วหมุนเข้าไปตรงๆหมุน หมุน ทีนี้ ผมก็จะใช้ ครีมขันเหมือนเดิมนะครับ น่าจะแน่นนะครับคิดว่านะ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง เปิดน้ำดูนะครับว่ายังมีการรั่วซึมอยู่หรือไม่นะครับ โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ เปิดน้ำเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ สำเร็จนะครับก็คือ ไม่มีน้ำรั่วซึมออกมาอีกแล้วนะครับ ไม่มีละนะครับเมื่อกี้มีก่อนหน้านั้นก็คือจะมีแบบพุ่งออกมานะครับเป็นเส้นเล็กๆด้านนี้เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือจะมีแบบ หยดติ๋ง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 นะครับเยอะมากตอนนี้แห้งเลยนะครับ แห้งเลยนะครับไม่มีละนะครับ เราทดสอบดู น้ำก็แรงเหมือนเดิมนะครับ น้ำก็แรงเหมือนเดิม นะครับ แต่สายตรงนี้รู้สึกว่ามันน่าจะใกล้อวสานนะครับคือส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายแบบนี้ของผมแบบ ในบ้านนะครับพังมาเยอะต่อเยอะแล้วนะครับ ก็มันไม่ค่อยทนครับคือข้างนอกมันเป็นเหล็กแบบนี้มันงอซ้ายงอขวาโอเคอันนี้ไม่ปฏิเสธเนาะก็คือมันใช้สะดวกนะครับแต่ ด้านในอ่ะส่วนใหญ่เขาก็คือ จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าท่อพลาสติกบางๆแบบเนี้ยนะครับนิ่มๆนะครับเนี่ยนะครับแล้วปัญหาก็คือมันจะขาดแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วเหล็กตัวนี้มันต้อง หุ้มมาถึงขนาดนี้แต่มันขาดนะครับอันนี้เดี๋ยวใช้ไป นานๆเข้าตรงนี้ก็จะเริ่มพังเริ่มขาดสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนช่วงหลังๆมาผมก็เลยใช้ ก็คือแบบนี้ไม่ ก็คือถ้าซื้อใหม่เนี่ยนะครับคือช่วงหลังมาผมก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับ ก็อันนี้เป็นของเก่าเนาะนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสายแบบสายขาวสายพลาสติกอะนะครับอันนั้นจะทนกว่า อันนี้เรื่องของสายนะครับ ก็ สรุปนะครับตอนนี้ก็คือ เราได้ทำการ ขันออกเสร็จแล้วก็เอาเทปพันนะครับพันหนาๆเข้าไป นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นตรงนี้มันจะหลวมๆนะครับเนี่ยตรงเนี้ย แต่ตรงนี้แน่นเลยนะครับเพราะว่าผมใช้เทปพันในเกลียวของตัวนี้ด้วยเสร็จแล้วก็ ใช้เทปพันตัวนี้ด้วยนะครับพันตัวนี้ด้วยด้านในนะครับพันตัวนี้นะครับพันตัวนี้ด้านในมันก็จะแน่นไม่หลวมนะครับตอนนี้ก็แห้งเลย นะครับอันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหา นะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้าหากว่ามีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเราก็จะนำเสนอทุกท่านนะครับอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งก็1คลิป2คลิปนะครับเราจะมานำเสนอนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ช่อง My Modify นะครับขอบคุณครับ